กระถินเทศหรือกระถินดอกหอม ใช้ส่วนเดียวเลยคือส่วนของราก มีรสเฝื่อน สรรพคุณแก้พิษสัตว์กัดต่อย แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะ มีสองสรรพคุณนะคะของรากกระถินเทศก็คือ แก้พิษสัตว์กัดต่อยกับเป็นยาอายุวัฒนะ นิทานกระถินเทศนะคะ ก็คือ กาที่ตินตินเลี้ยงไว้เนี่ยเขาแอบมาช่วยทำข้อสอบให้ เพราะตินตินก็เลี้ยงกาไว้ตัวหนึ่งเนาะ แล้วกาเนี่ยก็แอบมาช่วยตินตินทำข้อสอบให้ ข้อสอบ test เนี่ยให้นะคะ แล้วข้อสอบ test ข้อสอบเนี่ย บอกกำหนดหัวข้อว่า ให้ไปเก็บรากของดอกไม้ที่มันหอมที่สุดในโลกมา เอาเฉพาะรากนะ ดอกไม้ไม่ต้อง แต่ต้องเป็นดอกไม้ที่หอมที่สุดในโลกนะ ก็ไปเก็บรากมาอย่างเดียว กาก็ไปช่วยตินตินหาก็ บินไปไปค้นหารากไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็แต่บินไปนานมาถึง หนึ่งพัน ปีเลย ถึงจะกลับมาได้ กลับมาก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยเราอะบินไปหาให้เนี่ยต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดที่มันมีพิษด้วย แล้วก็ สัตว์ประหลาดมีพิษเนี่ยมันก็มากัดเรามาต่อยเรา ก็โดนมันโดนสัตว์กัดต่อย สัตว์ประหลาดพวกนี้กัดต่อยมาจนจะตายเลย แทบจะตายอยู่แล้ว ก็ ไม่ไหวแล้วจะตายอยู่แล้วก็เลยต้องกินรากที่เก็บมาได้เนี่ยกินไปเลย เพราะว่าไอ้รากตัวนี้มันเป็นยาอายุวัฒนะช่วย ก็เลยกินเข้าไป ก็เลยทำให้กาเนี่ยกินยาอายุวัฒนะไปปั๊บก็เลยอยู่มาได้เป็นพันปีเลย ก็เพิ่งแข็งแรงเพิ่งกลับมาบินได้เนี่ย ก็เลยเพิ่งบินกลับมาหา นะคะ ก็อธิบายนิทานนะคะ กาที่ตินตินเลี้ยงไว้แต่มาช่วยทำเทสข้อสอบให้ก็คือกระถินเทศนะคะ หัวข้อของข้อสอบบอกว่าให้ไปเก็บรากของดอกไม้ที่หอมที่สุดในโลกมา ก็คือดอกหอมนะ ก็จะเป็นกระถินดอกหอม ให้ไปเก็บรากก็คือใช้ส่วนของรากนะคะ แล้วก็บอกเก็บมาแต่รากอย่างเดียวนะ ดอกไม้ไม่ต้องเอา ใช้ส่วนของรากอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ กาก็บินไปช่วยหา แล้วก็บินไปนานถึงพันปีเลย แล้วพอกลับมาก็มาเล่าว่าเนี่ยเขาต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดมีพิษมา แล้วก็โดนพวกสัตว์ประหลาดมีพิษเนี่ยกัดต่อยมาด้วยจนมันจะตายเลย ก็คือสรรพคุณนะคะ แก้พิษสัตว์กัดต่อย อ่า แล้วจนกาจะตายอยู่แล้วก็เลยต้องกินรากเข้าไป เพราะว่ารากเนี่ยมันเป็นยาอายุวัฒนะก็เลยทำให้อยู่มาได้มาเป็นพันปีเลยนะคะ ก็คือสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ก็เลยเพิ่งบินกลับมาหลังจากที่กลับมาแข็งแรงได้